สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ติดตาม YouTube ช่องนายช่างเวร Channel นะครับ วันนี้นะครับผมจะพามา เรียกว่าสาธิตนะครับ การ ใส่มอเตอร์เซ็นทรัลล็อคนะครับ ตัวนี้ ผมจะมาใส่กับ ไทเกอร์ d4d นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่ของเดิมของมันนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแปลง นะครับ แล้วก็จะมาดูวิธีการ แกะเขาจะแกะยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมเคยดัดแปลงใส่ไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่า มอเตอร์ตัวเดิมมันเสีย ตัวแบบเดียวกันนี่แหละ มันเสียก็เลยซื้อมาตัวใหม่ ใส่อีกนะครับ เป็นของอีกเจ้าหนึ่ง นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ส่วนน็อตนะครับที่เราจะถอดกันนะครับ จะมีแค่2ตัวนี้นะครับ ตรงมือดึงตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวเปิดตัวหนึ่งนะครับ แล้วเราก็เลื่อนมาด้านหน้านะครับ ปึ๊บ แล้วค่อยๆแกะออกมาครับ ส่องเข้าไปเราจะเห็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นเหมือนกิฟล็อกนะครับ กิฟล็อกเล็กไว้ ถ้ามันอ่อนก็ใช้มือดึงออกมาก็ได้ แต่รู้สึกว่าจะได้ใช้ไขควงแหละตอนนี้ จะแป๊บหนึ่งนะครับ ออกแล้ว นี่ฮะ ออกมาแล้วครับ เราจะดึงออกมานะฮะ ต่อไปนะครับเราจะดึง แผ่นตัวนี้ออกมาครับ อันนี้มันจะดึงง่ายหน่อยเพราะว่า ชำรุดแล้วนะฮะ ที่ล็อกมันน่าจะหักแล้วล่ะ ดึงออกมานะครับเราจะเห็นอยู่มีปลั๊กซ็อกเก็ต ไฟมันนะครับมันจะมีสองอันนะครับแล้วค่อยดึงออกมานะครับมันจะมี ที่ล็อกมันอยู่นะ ระวังด้วย ให้กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ ค่อยๆแกะตรงนี้ออกมานะครับ หมดแล้วนะครับ ที่จะยึดมัน ค่อยๆดึงออกมานะครับ บางคันก็แกะง่ายนะครับแต่บางคันก็ยากอยู่ นะครับ ค่อยยกขึ้นครับ มาแล้ว มาแล้วครับ ตัวนี้เป็นปลั๊กเดิมของมันนะครับ ไม่ได้ตัดออก มอเตอร์ตัวเดิมมากับรถผมก็ถอดทิ้งไปแล้ว แต่ว่าผมยัง เก็บปลั๊กมันไว้อยู่เพราะว่าจะเอามา ใส่ตัวนี้ครับ จะได้ไม่ต้องตัดต่อสายของ ตัวรถมันเพื่ออนาคตเราอยาก ใส่ของเดิมนะครับเพื่อได้ของเดิมมานะครับ แล้วก็เป็นเก็บล็อกของเดิม เดี๋ยวจะทำการติดตั้งนะครับแล้วค่อยมาพูดกันอีกทีครับ ครับก็โอเคนะครับได้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูกันนะครับ ตัวมอเตอร์นะครับผมจะติดใส่นี้เลยนะครับ เห็นไหม ก็แบบง่ายๆเลยนะครับ ส่วนรูน็อตแล้วก็ ไม่ต้อง เจาะอะไรนะครับ เพราะว่ามันมีรูให้อยู่แล้ว2ตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็ยึดเข้าไปเลย ส่วนปลั๊กผมก็ยึดแต่ตรงนี้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับมันเป็น แบบ2สายนะครับ เป็นฝั่งคนขับ เราไม่จำเป็นต้องใช้แบบ5สายนะครับ เพราะว่า สายที่3 4 5มันแยกให้นะครับ เห็นไหม เราซื้อมาแบบ2สายก็ได้นะครับมาใส่3 4 5มันจะแยกมา แล้วก็ไม่ได้ใช้มันอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะ ไปหาชุด กุญแจเปิดด้านนอกอยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่ได้ใช้ เราจะใช้แค่2สายนี้ นะครับ เอาง่ายๆ เทสนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาประกอบกันก่อนนะครับ ครับก็ประกอบเรียบร้อยนะครับ ใช้ได้ปกติแล้วนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เวลาใส่มอเตอร์นะครับแล้วก็ จะเว้น กระจกด้วยนะครับอย่าลืม เว้นระยะห่างให้มันด้วย เพื่อเรากดกระจกไปโดนมอเตอร์ กระจกอาจจะแตกหรือว่ามอเตอร์แล้วว่าจะเสียหายได้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับส่วนใครอาจมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้นะครับ หรือว่าอาจจะทำอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะครับ เสียง ที่พูดนะครับอาจจะเบาหน่อยนะครับเพราะว่าหวัดนะครับช่วงนี้ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับเดี๋ยวฝนนะครับ ครับสวัสดีครับ